ใจ <chuckles> อันนี้ไม่สะใจโยนเข้าบ้าน
ไม่สะใจต้องโยนเข้าบ้านมันทำได้เหรอพี่แก้ว
<chuckles>
ไม่ได้ครับเราไปโยนปฏิสิ่งปฏิกูลไปบ้านคนอื่นมันไม่บุกรุกเขาไม่ได้ครับ
น่ะน่ะน่ะโยนเข้าบ้าน บังเอิญที่บ้านไม่ได้หนังสือซื้อหนังสือพิมพ์ เขาอ่านแล้วเขาเลยโยนเข้ามา
อ๋อเป็นหนังสือพิมพ์ของเขาด้วยเออ
อ๋อนั่น
ค่ะ
ประมาณนี้แหละ
เอ๊พี่เจี๊ยบเคยมีประเด็นเกิดโกรธทะเลาะทะเลาะกันมาก่อนบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มียืนยันว่าไม่มี
ไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มีเลยค่ะ ไม่ แล้วก็ไม่ได้คุยกัน
ค่ะ
เขาเขาอยู่ดีๆเขาก็มาต่อว่าเรื่องโทรศัพท์เนี่ยค่ะครั้งแรก
แต่เหตุการณ์ที่เขาไม่มีเกิดเนี่ยคือเขาอยู่มาแล้วหนึ่ง
บ้านเลย
ใช่ครับก่อเหตุเสร็จปุ๊บเขาจะเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วเขาก็จะตะโกนด่าตะโกนว่าออกมาจากในบ้านว่าพวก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 แกมาทำไมมาทำอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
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 แล้วกลับไปให้หมด
อืม
ค่ะ
ครับผม
อ้าวนี่ป้าทำอะไร
นี่ไงฮะทุบกระถาง
ทุบกระถาง
ที่ที่ฟันที่บ้าน
ค่ะ
นี่
ฟันกัน
นี่กระถางของคนอื่นต้นไม้ของคนอื่น
ทุบ ของบ้าน
ของของบ้านผมอะครับ
บ้าน
มัน
อืมบ้านคุณเบนซ์ก็จะขนาบอีกข้างหนึ่ง
ครับใช่ครับ
เป็นตามนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้าน
ใช่ครับปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้าน
ไม่ได้ไปไปล้ำบ้านเขาเลย
ก็คืออยู่ในที่ของเราเขตของเราหน้าบ้านของ
แต่อันนี้
ค่ะ
เราครับ
อันนี้แค่มากระทุ้งก่อนครั้ง
อืม
ครั้งแรกครั้งสุดท้ายนี่ทุบลาบเลย
อันเนี้ยครับก็เป็นทุบทุบราบทุบสิบเอ็ดสิบสองใบครับมัน
อ่าอันนี้ สิบสองใบทุบ
อันนี้ทุบกระถาง
ใช่ครับ
อ่ะ
เพราะว่าดินอะไรเวลารดน้ำต้นไม้มันไปเลอะบ้านเขาหรือเปล่า
เปล่าเลยไม่เกี่ยวเลยมันไม่ได้อยู่ในละแวกบ้าน
มันอยู่หน้าบ้านเรา
ใช่ครับหน้าบ้านเรา
อ่า
อืมเวลารดน้ำมีอะไรเลอะน้ำไหลสิ่งสกปรกไปบ้านป้าไหม
อืมมีไหมครับคุณแม่มีไหมครับ
ไม่มีเพราะถ้าจะจะจะถ้าจะลดเนี่ยจะต้องไปฝาดฝาดจากบ้านเขาเนี่ยจะไม่ไปรบกวนอะไรเขาเพียงแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งใบมะขามมันก็จะร่วงใช่ไหมเขาก็ไปแจ้งยามว่าใบมะขามไปไปนั่นบ้านเขาแต่จริงๆแล้วใบมะขามไม่กี่ใบหรอกแต่ว่าบ้านตรงข้ามเขามีไอ้พวกไอ้ต้นไม้อะลมมันก็พัดมาบ้านคุณแดงใช่ไหมไอ้ไอ้ต้นมะขามป้อมอ่ะ
อืม
เขาก็หาว่าบ้านของเราเนี่ยไปนั่น
บ้านของคุณแม่เป็นต้นเหตุ
อ่าเป็นต้นเหตุ
อืม อืม
เขาก็มาทุบทุบครั้งครั้งครั้งแรกก่อนเราก็ไม่เป็นไรก็ลูกชายก็ไปแจ้งความ
อืมค่ะตอนที่มาทุบตอนนั้นคืออยู่บ้านไหมคะ
กัน
ไม่ไม่ทำงานกันหมด
กัน
อ๋อไม่มีคนอยู่บ้าน
แต่ว่าแต่แต่ว่าคุณแม่อยู่
ครับ
อ่าแม่ได้ยินเสียงเสียงดัง
ได้ยินแต่ได้ยินแต่ก็อยู่ในห้องแอร์ก็เอ๊ะใครมาทำอะไรก็ไม่